สบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวใจ Channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เนาะบ่าวใจยังอยู่ที่บ้านน้องสุกพี่น้อง ฝนตก แห้งๆเมื่อคืนนี่ มื้อนี้บ่าวใจสิพาเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนเนาะพี่น้อง ไปไสบ่ได้พี่น้องฝนตกเนาะเราก็ยังบ่เคยเข้ามาถ่ายคลิปอยู่นี่จักเทื่อพี่น้อง ป้าหยอดอันนี้นะพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้คือสิแซ่บเนาะ คือสิหวานคักยันบักบวบ ดอกมันนี่พี่น้องเอาไปแกงใส่หน่อไม้ อุดมสมบูรณ์อีหลี ป่าบ่วะ อ๋อพุ่นนะพุ่นนะป่ามันบ่อนพี่น้อง คักอีหลีพี่น้อง อันนี้เป็นความฝันของบ่าวใจเลยเด้ ที่จะมีแบบ หนองแบบนี้ แล้วก็มีบ้านติดกับทุ่งนาแบบนี้ เป็นความฝันเลย อันนี้ก็เป็นต้นข้าวโพด อืม จะเป็นหลายโต ยามแดดมันสิไปหลบอยู่หันเด้ยามแดด วิวมันสิงามพี่น้องเดี๋ยวบ่าวใจสิบรรยายให้เบิ่งเนาะ ทางพุ่นผัดเป็นภูเขา อันนี้ผัดเป็นวัด อันนี้เป็นเฮือนเขา น้องสุก ในนี่นะปลูกทุกอย่าง ป่ามันก็สิใหญ่ไวเพราะว่ามีต้นข้าวต้นหญ้าพี่น้อง แบบมันสามารถหากินหญ้ากินหยังได้เด้ แต่สะอ่อน นี่คือต้นข้าวโพด งามงาม อันนี้ก็ผักเกษตร เอามาผัดกินเนาะพี่น้อง คือสิแซ่บ เวลาแดดในป่ามันก็สิซนอยู่ในหั้น อากาศมันร้อน อันยามนี้มันก็คือสิบ่ได้อันนั้นดอกว่า อันนี้เป็นความฝันของบ่าวใจเลย อยากได้แบบนี้ อยากใช้แบบชีวิตแบบพอเพียง หาอยู่หากินง่ายๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นไข่หอยเชอรี่เนาะ ไข่สีบัวสีชมพู ลมพัดเย็นเย็น บ่สุกว่าทุ่งนานี่เพิ่งจะบุกเบิกใหม่ๆเดะ ปลูกข้าว เบิ่งเอาพี่น้องฝนตกแรงบ่แรงกะเบิ่งต้นข้าวนะ ต้นข้าวน้ำจนท่วม จนลิดเลย นี่ อันนี้เป็นเฟือง เฮ็ดอิหยังน้อนี่ คักแท้เด้ ความอุดมสมบูรณ์ บ่ให้เว้าเลยพี่น้อง อ่าเป็นนก นกนี่มันมาจอบหาพวก กินปูกินปลาเพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์เด้ นี่เป็นนกเนาะ มือบ่ใจก็อยากสั่นๆพี่น้อง กบเขียด หลังจากที่แล้วนาแซงก็คือนาปัง แล้วก็สิลงนาปีอีกบัดนี้ อันนี้เป็นความฝันบ่ใจเนาะถ้าว่ามีเงิน อยากจะซื้อที่ดินที่ดินไว้ แล้วก็อยากจกหนองแบบนี้ จกหนองแล้วเฮ็ดเป็นนาพี่น้องก็สิเสียสละแบบ ตาข้าวจักตาหนึ่งคือแบบนี้แหละ แล้วเอารถมาดุด ดุดแล้วปล่อยปลา อาศัยแบบว่า หมู่คู่มาเล่นนำ ก็สิได้พากันมานั่งอยู่กระท่อมตั้งกระท่อม แต่ว่าพาหมู่พาพวกมา ก็ต้องรักษาความสะอาดแบบว่าบ่บ่ให้ถิ้มขี้เหงื่อลงลงไปในหนองหั้นนะพี่น้อง หรือว่า อยากสร้างไว้เอาไว้ต้อนรับ เอฟ ซี เอฟ ซี มาจากทางใดมาเยี่ยมมายามก็ สิได้พา มาชมบรรยากาศแบบว่าบ้านๆ อยากกินปลาก็จับปลามาปิ้ง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ หางมหอย ไปว่าเฮ็ดกิจกรรมกับ เอฟ ซี หางมหอยมามาต้มกินนำกัน มาย่างกินแล้วแต่ผู้ที่มักมักแบบใดเฮ็ดแบบนั้น ชีวิตนี้บ่ขอหยังหลายแหละ อยากได้แบบ โอ้ย พี่น้อง โอ้โห โอ้โห เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่นี่มันแล่นเข้ามาแล้ว โอ้ โอ้ มันฮู้ว่ามีคนมา เดี๋ยวเราลอง เราลองถิ่ม ถิ่มหญ้าลงไป เราลองถิ่มหญ้าลงไปเนาะ มันสิมาบ่ มาอีบ่ มันคิดว่าเรา เรามาให้อาหารมัน บรรยากาศดีอีหลี วิวเห็นภูเขา เห็นแม่น้ำ เห็นทุ่งนา ปลูกผัดปลูกแบบปลอดสารพิษเลย ปลูกอ้อมหนอง เบิ่งข้าวโพดนะ ว่ามันสุกนี่ โอ้ คือสิหักเอาหักเอาไปต้ม อิจฉาเด้ อยู่บ้านก็อุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง แต่ว่าเราบ่มีที่ดินแบบ แบบนี้หั้นนะ ถ้ามีกบมีเขียดมีปูมีปลา ฟังเสียงเขียดนะ มันฮ้องระงมเลย แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งพี่น้อง มันหอยนี่นะ มันเป็นหอย มันเป็นหอยเชอรี่เนาะ ถ้าเป็นหอยปังนี่คือสิคัก เพราะหอยนี่มันจะแพ้ต้นข้าว มันจะกินข้าว ขี้งัวขี้ควายน่าจะเอาให้ปลากินเด้นี่แบบนี้นะ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะ มีเฟืองมีหยังนี่ หรือว่าสิเอาไว้เฮ็ดฝุ่นบ่ แต่ว่าปลามันก็กินแล้วพวกนี้ มันกินหมดละ อันนี้ผัดปลูกแตงโม โอ้ ปลา ข้าวหมดในนี่นะ ได้ข้าวอยู่ประมาณเป็นร้อยพี่น้อง เป็นร้อยกระสอบ มันบ่แม่นน้อยๆเด้ ร้อยกระสอบนี่ แบบบ่อึดข้าวอึดน้ำ แต่ว่าอยู่บ้านเราบัดดินมันบ่งามปานนี้ แบบคูณขั้นขึ้นไปอีกนี่ หน่อยหนึ่ง แบบการปรุงแต่งถือว่าโอ้ ครบหมดเลย นี่ปลูกต้นมะพร้าวนี่ ฝนก็เริ่มตกอีกแล้วพี่น้อง ฝนตกอีกแล้ว อันนี้ก็สิรีวิวแบบบ่ใจก็มาอยู่แต่ว่าบ่เคยรีวิวให้เบิ่งแบบพี่น้องเห็นแบบใกล้ชิดแบบนี้ <laughs> พี่น้องนี่อีหยังอันนี้นะ ผักขะแยง ผักที่เฮาแกงหน่อไม้อะนะ เอาใส่แกงหน่อไม้ แต่ว่าใส่ฝุ่นเด้พี่น้องแต่ว่าฝุ่นนี่เป็นเฟือง เป็นเฟืองกับขี้งัว อืมคักอีหลีว่ะ ใส่แกงหน่อไม้เวลาแกงหน่อไม้ เหมาะเลยอะไรแบบนี้ นี่ก็แม่น ผักกะแยง ปลานี่บ่เว้าเลย ความมาหลาย การใช้ชีวิตแบบนี้ แบบพอเพียง มีหยังปลูกเอาแต่ว่ายามนี้มันปลูกผักปลูกหยังบ่ค่อยได้ปานใด นี่ หมากอิหยังพี่น้องนี่นะ โอ้ ปานงูเว้ยแกงใส่หน่อไม้เนาะ คือสิแซ่บทรงสิแซ่บ หมากบวบ มีเบิดทุกอย่าง ต้นมะพร้าวบัดมันใหญ่นี่โอ้ คักขนาดเด้นี่ นี่เด้ปลูกผัก ผักบัวปลอดสารพิษหมดพี่น้องเบิ่งลองเบิ่งสังเกตเบิ่งนี่ ฝุ่นน่ะมันคืออิหยังนี่ฝุ่นน่ะมันมีแต่ขี้งัวขี้ควาย ฝุ่นน่ะ อันนี้ผักชีลาว ของว่าช่วงหลังๆมันแดดพี่น้องฝนเพิ่งจะตกลง วันสองวันนี้
ขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมามากินก่อน เขา ข้าวมึงอ่ะ
นี่
พ่อถ่าอยู่ข้าง
อันนี้เป็นส้มอันนี้นะส้มพอดีเอาไว้สิต้มปลาต้ม อิหยังก็แซ่บพี่น้อง มีหมดทุกอย่างนะ
น้อยๆกินได้ได้นี่ มาเด้อมาเด้อ ป้าหาก่อน
นี่เป็นผักอีตู่ เอาใส่แกงปลาแกงหยัง สะออนอันนี้นี่ มันงามแท้วะ แต่ว่าอยู่บ้านอยู่เรือนบ่ใจก็มีหมดทุกอย่าง ทุกอย่างคือกันบ่มีแต่หนอง อีแม่เพิ่นปลูกหลายหลายเด้ อยู่บ้านก็ ก็ปลูกอยู่ไร่อยู่สวนหลายกว่า เพราะว่าอยู่ดินบ้านมันมันบ่หลายเดะ ดินบ้านเรามันบ่กว้างหั้นนะ เออมันขึ้นเด้พี่น้อง มันมามันมา พู้นๆๆๆ เพิ่นมาเลย พู้นพู้นป๊า แต่สะออนอีหลี ถ้ามีต้นไม้ใหญ่นะพอดีเลยนั่งอยู่ร่มต้นไม้ เบิ่งปูเบิ่งปลา เวลาน้ำมันแห้งก็ปล่อยมาจากแท็งมาใส่ โอ้ มาจากแท็งเลย เอามาใส่ มันก็บ่ขาดน้ำ เพราะมันอยู่ใกล้บ้านเด้ ดินมันงามพี่น้องเฮ็ดจั่งใดมันก็งามเบิ่งต้นข้าวนี่ต้นบักใหญ่บักใหญ่น่ะ อันนี้เป็นทางหลังพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดเลย มีต้นบักหุ่งต้นบักละกอ เบิ่งแหมน่ะ กำลังสิเป็นหมาก เป็นดอกเป็นหยัง บักหุ่งมันเป็นดอกบ่วะ แบบน้ำมันสะดวกสบายนะ ต่อมาจากแท็งเลย ต่อมาจากแท็งแล้วก็แบบอันนี้ น้ำมันสะดวก ปลูกนั่นปลูกนี่ก็ง่าย โดยรวมแล้วก็ คักหมดซุอย่างเนาะพี่น้องเนาะ คักหมดซุอย่าง พารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้อ พี่น้องขอกันเข้ามาหลายเนาะ บ่เห็นแต่ทางหลังแวบๆแวบๆบ่เคยเห็นแบบอันนี้จักเทื่อ อันนี้ก็บ่าวใจได้รีวิวให้เบิ่งแล้ว บ้านของน้องซุป มีครบเบิด ชีวิตบ้านๆ อยู่แบบกับธรรมชาติ ทำมาหากินง่ายพี่น้องกบเขียดดังละงมอยู่ เอ้าจั่งใดก็บ่ใจก็ต้อง ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้พี่น้อง ขอบใจหลายๆขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอติดตามเฮาสิเฮ็ดอิหยังช่วงนี้ฝนยังตกอยู่ อากาศมันหนาวหนาว <laughs> พากันอยู่เทิงเรือนพี่น้อง